คือมันมีปัญหามากเลยเวลาเราอ่านคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเราจะเกิดคำถามอะว่า อะไร <laughs> สรุปอะไรคือเหตุผลกันแน่นะอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะทำให้เกิดคำถามตลอดเลยว่าศาลเข้าใจจริงหรือเปล่าเนี่ยเรื่องสิทธิเสรีภาพที่ตัวเองวินิจฉัยอยู่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ต่อไปก็เดี๋ยวจะเป็นคุณปิตุรงค์นะคะ
ครับ ต่อไปก็เป็นคำถามจากคุณปิตุรงค์ครับทาง Clubhouse นะครับเชิญเลยครับ
อยากถามอาจารย์ ศศิภาครับ ตอนนี้ผมก็ติดตามงานของอาจารย์ศศิภามาสองสามเล่มอะไรเงี้ยครับก็ มันมีอันหนึ่งที่ผมไม่มั่นใจว่ามันจะสอดคล้องกับแนวคิดนี้ไหมหรือว่าผม อ่านเรื่องสับพึงมาเนี่ยคือผมมีความรู้สึกหนึ่งว่า ให้อาจารย์ศศิภาลองเปรียบเทียบแนวคิดศาลรัฐธรรมนูญของเยอรมันกับศาลรัฐธรรมนูญแบบไทยเนี่ย คือ อาจารย์ศศิภา เคย พอจะแบบ อธิบายให้ฟังหน่อยนะครับว่า ตัวของศาลรัฐธรรมนูญ วิธีคิดในการตั้งศาลรัฐธรรมนูญของ เยอรมันเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมาอย่างไงครับอันที่สองคือ เพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะเชื่อมกับประเด็นที่ว่าสุดท้าย ตัวศาลรัฐธรรมนูญไทยเองก็ อาจจะ มีจุดเริ่มต้นที่ค่อนข้างมีปัญหาอะไรเนี่ยอยากให้อาจารย์ลอง แบบ อธิบายให้ฟังหน่อยครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
อันนี้ก็เป็นคำถามแบบใหญ่อีกแล้วนะคะ ก็ <laughs> เดี๋ยวขอพยายามตอบแบบสรุปความนิดนึงแล้วกันนะคะ ก็คือถ้าถามว่าศาลรัฐธรรมนูญเยอรมันกับไทยถ้าฐานคิดมันต่างกันอย่างไรเนี่ย ก็ต้อง ส่วนตัวนะคะจากการที่ศึกษามาประมาณนึงนะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้ลึกซึ้งขนาดนั้นนะคะ ก็อาจจะบอกได้ว่าศาลรัฐธรรมนูญเยอรมันเนี่ยมันเกิดมาขึ้นกับ พร้อมๆกับแนวคิดแบบนิติรัฐที่มันพัฒนาแล้วหลังสงครามโลกครั้งที่2นะคะ ก็ มันเกิดขึ้นมาจากหลักนิติรัฐในแง่ที่ว่าหลักนิติรัฐเนี่ยมันเป็นหลักประกัน การใช้อำนาจรัฐหมายความว่าพยายามจำกัดการใช้อำนาจรัฐให้อยู่ภายใต้กฎหมายถูกไหมคะ ก็คือไม่ให้ใช้อำนาจโดยอำเภอใจ แล้วมันก็พัฒนามาเป็นเรื่องคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนในภายหลังด้วยใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นมาเพราะอะไรคะ เพราะว่า เมื่อเราบอกว่าอำนาจรัฐมีจำกัดนะคะ รัฐไม่สามารถใช้อำนาจอำเภอใจได้นะคะ ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายปุ๊บเนี่ย คำถามต่อมาคือ แล้วใครตรวจสอบ แล้วใครจะตรวจสอบการกระทำของรัฐนะคะคำตอบหลักๆก็คือศาลถูกไหมคะทีนี้ตอนแรกๆมันยังไม่มีแนวคิดในการจำกัดอำนาจนิติบัญญัติถูกไหมก็คือไอการจำกัดอำนาจรัฐให้อยู่ภายใต้กฎหมายเนี่ยตัวกฎหมายอาจจะยังเป็นเนื้อหาแบบไหนก็ได้มันถึงเกิดปัญหาในเรื่องของสงครามโลกครั้งที่2อะไรตามมาถูกไหมคะทีนี้พอหลังสงครามโลกครั้งที่2ปุ๊บเนี่ยมันเริ่มเกิดแนวคิดหลักนิติรัฐในการที่ control ฝ่ายนิติบัญญัติด้วยว่าในการกำหนดกรอบนะคะของเนื้อหากฎหมายที่มันควรจะเป็นเนี่ย ว่า มัน ไอตัวกฎหมายไม่ได้มีแต่ฟอร์มเท่านั้นไม่ได้มีแต่รูปแบบเท่านั้นแต่ว่าเนื้อหามันก็สำคัญใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการตรวจสอบฝ่ายนิติบัญญัติในการออกกฎหมายว่ามีเนื้อหาอย่างไรหรือว่าออกมาถูกต้องไหมอย่างเงี้ยตรวจสอบอำนาจนิติบัญญัติอ่ะ มันทำโดยศาลธรรมดาไม่ได้ถ้าคืออันนี้คือเอาสไตล์แบบเยอรมันนะคะมันจะมีแนวคิดอีกแนวคิดนึงแบบระบบแบบ ประเทศสหรัฐอเมริกาเหมือนกันที่มันอยู่ภายใต้คอร์ตศาลเดียวกันใช่ป่ะแต่ว่าของเยอรมันมันจะมาอีกทางหนึ่งก็คือ เอามา control นะคะอำนาจนิติบัญญัติในการตรวจสอบกฎหมายอะ ว่ามันขัดหรือแย้ง กับรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะคะคือมันสืบสาวมาจากหลัก ความเป็นสุขความสูงสุดของรัฐธรรมนูญอะความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญถูกไหมคือรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดปุ๊บเนี่ย คนที่จะมาตรวจสอบว่าจะมีอะไรมาขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญเนี่ยก็คือต้องมีศาลขึ้นมาอีกอันหนึ่งแนวเยอรมันนะก็คือเลยเกิดศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมาเพื่อมาตรวจสอบการใช้อำนาจตรงนี้นะคะก็คือมาแบบเป็น watcher เป็นผู้ตรวจสอบอะ norm อะว่าแบบเอ้ยมันมี norm อะไรในระบบระเบียบกฎหมายของรัฐหรือเปล่าที่มันขัดต่อรัฐธรรมนูญนะคือแนวคิดมันก็เลยมาแบบนี้นะคะ ทีนี้พอมันมาขึ้น ภายใต้เงื่อนไขของการพัฒนาของหลักนิติรัฐปุ๊บเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญของเยอรมันน่ะมันตั้งฐานมาจากหลักนี้นะคะหลักนิติรัฐนะคะ มันเกิดขึ้นมาจากหลักนิติรัฐใช่ไหมในการจำกัดอำนาจของรัฐ นะแล้วก็คุ้มครองสิทธิ์ของประชาชนคือมันตั้งมาแบบนี้เพราะฉะนั้นโดยหลักคือสิทธิ์ การจำกัดอำนาจรัฐเนี่ยเป็นหลักนะคะสิทธิ์ของประชาชนเป็นหลักนะคะการลุกล้ำการจำกัดสิทธิ์ของประชาชนเนี่ยจึงเป็นข้อยกเว้นมันตั้งฐานแบบนี้ นะคะแล้วก็ มาด้วยหลักความผูกพันต่อกฎหมายความผูกพันต่อรัฐธรรมนูญต่างๆนานาคือมันมีหลายหลักการมากเลยอะ พยายามพูดแบบรวบรัดนะก็คือหลักของเราคือหลักไม่ใช่หลักของเราหลักของเขาคือคุ้มครองสิทธิประชาชนนะจำกัดอำนาจรัฐตรวจสอบอำนาจรัฐทีนี้ถ้าจะถามว่าศาลรัฐธรรมนูญของไทยเนี่ยมันมาจากฐานคิดแบบไหนมันก็ คงมาจากฐานคิดคล้ายๆกันนะจริงๆแล้วอะโดยทาง ideology อะในทางอุดมการณ์อะมาคล้ายๆกันก็คือ เริ่มมาจากรัฐธรรมนูญ 40 ใช่ไหมมันก็เพิ่งเกิดขึ้นศาลปกครองเกิดศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมาเป็นเซตเลยใช่ไหมคะ ก็แนวคิดเดียวกันอะว่าคือมาตรวจสอบอะ แต่ ถ้าอันนี้ observe ความเห็นส่วนตัวนะ disclaim ไว้ก่อนนะคะ จากที่เรา observe ประสบการณ์เนี่ยเราอาจจะเห็นว่านะคะแนวความคิดในการตรวจสอบอะไรแบบนี้ของประเทศเราเนี่ยมันไม่ได้มาจากแนวความคิดที่มาพื้นฐานมาจากการคุ้มครองสิทธิ์หรือจำกัดอำนาจรัฐแต่ มันมาจากฐานคิดว่านักการเมืองมันเลวอะ <laughs> นึกออกไหม มันพยายามมาตรวจสอบไอ้ฝ่ายการเมืองฝ่ายอะไรมากกว่าเห็นได้จากแบบการมีศาลมีองค์กรอิสระอะไรต่างๆงอกตามมาเต็มเลยจากรัฐธรรมนูญ 40 น่ะเป็นแบบนั้นมากกว่านะคะก็คือฐานคิดมันไม่ได้ เราคิดว่าส่วนตัวคิดว่าไอหลักการเรื่องสิทธิเสรีภาพ ของไทยอ่ะ มันมีฐานที่มันค่อนข้างอ่อนนะคะคือเราไม่อาจจะไม่ได้มีแนวคิดในการจำกัดอำนาจรัฐหรือว่าตรวจสอบอำนาจรัฐอย่างเข้มข้นอ่ะแบบเยอรมันแบบนั้นมากกว่าก็จากที่แสดงให้เห็น ในที่เราพูดไปวันนี้ว่าดูจากการวางโครงสร้างในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเลยก็ได้ไม่ใช่แค่คดีนี้นะคือลองไปดูเลยคดีไหนมีแบบมาตรา26ก็ได้อะไปดูเลยศาลไม่เคยแทบจะไม่เคยดีแคลร์หรือให้เหตุผลที่ชัดเจนเลยเวลาแบบวินิจฉัยมาตรา26อะไรแบบเนี้ย คือมันมีปัญหามากเลยเวลาเราอ่านคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเราจะเกิดคำถามอะว่า อะไร <laughs> สรุปอะไรคือเหตุผลกันแน่นะอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะทำให้เกิดคำถามตลอดเลยว่าศาลเข้าใจจริงหรือเปล่าเนี่ยเรื่องสิทธิเสรีภาพที่ตัวเองวินิจฉัยอยู่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ตอบในเบื้องต้นแบบนี้ก่อนแล้วกันเพราะจริงๆคำถามมันแบบตอบยากเหมือนกันนะคะโอเค